ความปกติของระบบสืบพันธุ์ของโคนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือวงรอบการเป็นสัดของโคค่ะ โดยปกตินะคะ แม่โคจะเป็นสัดอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ วันค่ะ ข้อสองค่ะ แม่โคใช้ระยะเวลาในการตั้งท้องทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ วันค่ะ ทั้งนี้นะคะก็จะบวกลบตามพันธุกรรมด้วยค่ะ บางทีก็อาจจะคลอดก่อนกำหนด สิบ วัน หรือหลังกำหนด สิบ วันค่ะ ข้อต่อมานะคะ ข้อที่สาม แม่โคจะมีระยะการให้นมอยู่ที่ สามร้อยห้า วันค่ะ และข้อสุดท้ายเลยนะคะ ปกติแล้วเราจะทำการพักรีดหรือว่าหยุดรีดแม่โค หรือว่าหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดายแม่โคนะคะที่ หกสิบ วันค่ะ ปัญหาความสมบูรณ์พันธุ์ก็คือปัญหาการผสมไม่ติด อัตราการผสมติดต่ำ หรือว่าประสิทธิภาพในการผลิตในฟาร์มลดลงนะคะ ทั้งนี้นะคะก็จะส่งผลต่อการตั้งท้องแล้วก็การให้ลูกมีชีวิตโดยที่ปกติแล้วนะคะ ค่าเป้าหมายที่วางไว้ก็คือให้ลูกปีละหนึ่งตัวค่ะ ประสิทธิภาพในส่วนนี้ลดลง ก็จะทำให้ฟาร์มนะคะ มีประสิทธิภาพในการผลิตด้านระบบสืบพันธุ์ลดลง ซึ่งจะส่งผลต่อดัชนีตัวชี้วัดประสิทธิภาพของฟาร์มค่ะ ทำให้ฟาร์มสูญเสียเงินในเรื่องของการบริหารจัดการในการแก้ไขปัญหาคุณภาพ นอกจากนั้นก็สูญเสียค่าผสมเทียมเพิ่มขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีการคัดทิ้งแม่โคก่อนเวลาอันควรค่ะ อาจจะต้องสูญเสียการนำเข้าโคทดแทนนะคะ เข้ามาในฝูง ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นมูลค่าที่เป็นต้นทุนของฟาร์ม ทำให้ต้นทุนของฟาร์มเพิ่มขึ้นค่ะ ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสมบูรณ์พันธุ์ในแม่โคนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ปัจจัยหลักๆค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือปัจจัยจากแม่โค อย่างที่สองคือปัจจัยจากพ่อโคค่ะ และส่วนสุดท้ายก็คือปัจจัยจากสิ่งแวดล้อมค่ะ ปัจจัยจากแม่โคก็จะแบ่งออกเป็นหลายส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกเลยก็คืออายุของแม่โคค่ะ แม่โคที่มีอายุสูงขึ้นนะคะ หรือว่าแก่นะคะ แม่โคแก่ก็ จะมีประสิทธิภาพในเรื่องของระบบสืบพันธุ์ลดลงค่ะ ข้อต่อมาค่ะก็จะเป็นความผิดปกติของระบบสืบพันธุ์ในแม่โคค่ะ โดยความผิดปกติของระบบสืบพันธุ์ในแม่โคนะคะ ก็จะยกตัวอย่างเช่น การเป็นถุงน้ำในรังไข่ ภาวะมดลูกอักเสบ หรือว่าการไม่เป็นสัดของแม่โคค่ะ ข้อสามนะคะ ก็คือเรื่องของพันธุกรรมค่ะ พันธุกรรมก็จะสะท้อนไปเรื่องของการให้ผลผลิตน้ำนมค่ะแม่โคที่มีสายพันธุ์ที่ให้ผลผลิตน้ำนมสูงนะคะ ก็จะมีปัญหาของระบบสืบพันธุ์นะคะ มากกว่าสายพันธุ์นะคะ ที่ให้ผลผลิตน้ำนมต่ำค่ะ ปัญหาจากแม่โคข้อต่อมานะคะ ก็คือเรื่องของการพร่องหรือว่าการไม่สมดุลของโภชนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงาน โปรตีน วิตามิน และก็แร่ธาตุค่ะปัญหาจากแม่โคข้อต่อมานะคะ ก็คือเรื่องภาวะหรือว่าโรคต่างๆนะคะ ช่วงหลังคลอด รวมไปถึงภาวะการเจ็บกีบนะคะ ของโคก็จะส่งผลถึงระบบสืบพันธุ์ได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือเรื่องของความไม่สมดุลของฮอร์โมนในร่างกายโคค่ะ ก็จะส่งผลกระทบต่อระบบสืบพันธุ์นะคะ สุดท้ายเลยนะคะ ในส่วนของแม่โคก็คือเรื่องของการติดเชื้อโรคนะคะ เป็นโรคติดเชื้อก็จะสามารถทำให้ประสิทธิภาพของระบบสืบพันธุ์ลดลงได้เช่นกันค่ะปัจจัยที่สองก็คือปัจจัยจากพ่อโคค่ะ โดยปัจจัยจากพ่อโคก็มาจากเรื่องของพันธุกรรมและคุณภาพของน้ำเชื้อนะคะ รวมไปถึงเรื่องของตำแหน่งในการปล่อยน้ำเชื้อเมื่อทำการผสมเทียมค่ะ สำหรับปัจจัยสุดท้ายนะคะ ก็คือปัจจัยจากสิ่งแวดล้อมและการจัดการค่ะ ปัจจัยตัวนี้นะคะก็จะรวมสิ่งแวดล้อมต่างๆ แล้วก็การจัดการของฟาร์มนั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงเรือนนะคะ ฤดูกาล ขนาดฝูง การจับสัตว์ หรือจะเป็นเรื่องของการดูแลในช่วงระยะคลอดจนถึงผสมติดค่ะ ต้องทำการตรวจนะคะ โคที่มีปัญหา แล้วเราก็จะเลือกแม่โคนะคะ จากแม่โคที่มีปัญหาดังนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือแม่โคที่มีปัญหาหลังคลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมีภาวะการคลอดยากนะคะ มีหนองหรือว่ามีเมือกที่ออกจากอวัยวะเพศที่สีผิดแปลกไป ต่อมานะคะ เราก็จะตรวจในแม่โคที่หลังจากคลอดแล้ว สี่สิบสอง วันนะคะ หรือว่า สอง วงรอบของการเป็นสัดไม่มีการแสดงอาการเป็นสัดนะคะ ตัวนี้เราก็จะต้องเอาขึ้นมาตรวจค่ะ เพราะว่าแม่โคหลังคลอดไปแล้ว สี่สิบสอง วันควรจะต้องแสดงการเป็นสัดค่ะ นอกจากที่เราจะตรวจแม่โคที่ยังไม่เป็นสัดภายใน สี่สิบสอง วันนะคะ เราก็จะต้องมีการตรวจแม่โคที่ หกสิบ วันไปแล้วนะคะ ยังไม่ได้รับการผสมค่ะ ตัวที่เราจะเอามาตรวจต่อไปก็คือแม่โคที่มีประวัติการแท้งค่ะ เราก็จะต้องเอามาตรวจหาสาเหตุนะคะ ว่าแม่โคตัวเนี้ยค่ะ แท้งจากสาเหตุอะไรค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็จะต้องตรวจแม่โคที่ แสดงอาการเป็นสัดบ่อย สาม วันเป็นที เจ็ด วันเป็นทีค่ะ เราก็ต้องเอาขึ้นมาตรวจว่ามีภาวะถุงน้ำในรังไข่หรือเปล่านะคะ ก็จะมีในส่วนของโคที่มีปัญหาในเรื่องของการ repeat breeding นะคะ เราก็จะตรวจในแม่โคที่ผสมไปแล้ว สาม ครั้งยังไม่ตั้งท้องนะคะ ตัวนี้เราก็จะต้องเอาขึ้นมาตรวจนะคะ ว่าแม่โคมีปัญหาของมดลูกหรือเปล่านะคะ หรือเป็นปัญหาจากโภชนะค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องนำแม่โคนะคะที่ได้รับการผสมไปแล้วและไม่เป็นสัดนะคะ ภายใน สี่สิบสอง วัน เพื่อขึ้นมาตรวจว่าแม่โคตัวนี้ท้องหรือยัง หรือว่าแม่โคตัวนี้เป็นสัตว์เงียบค่ะ ถ้าแม่โคตัวนี้เป็นสัตว์เงียบนะคะ เราก็จะต้องนำขึ้นมาแก้ไขปัญหา ไม่งั้นวัวตัวนี้ก็จะไม่แสดงอาการเป็นสัตว์ และได้รับการผสมค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือเราจะต้องมาสร้างระบบการปฏิบัติงานที่ชัดเจน มีการบันทึกข้อมูล มีการทำงานที่ประสานงานกันอย่างดีนะคะ ระหว่างเจ้าของฟาร์ม ผู้จัดการฟาร์ม กับนายสัตวแพทย์ที่ดูแลฟาร์มค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือเราต้องมามุ่งเน้นเข้าไปดูแลแม่โคในช่วงหลังคลอดใหม่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างอ่อนไหวนะคะ ถ้าเราเข้าไปจัดการช่วงนี้ได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็แก้ไขอย่างถูกวิธี ประสิทธิภาพของฟาร์มเราก็จะกลับมา ข้อสามนะคะ เราต้องเริ่มนะคะ เริ่มเปลี่ยนใหม่เลย ก็คือเมื่อก่อนเราจะต้องรอให้แม่โคเป็นสัดก่อน เราถึงทำการผสมนะคะ ตอนนี้เราเอาใหม่ตั้งเป้าไว้เลยว่าแม่โคหลังคลอดไปแล้ว หกสิบ วันค่ะ จะต้องมีการผสมเทียมค่ะ ข้อสี่ค่ะ ก็คือเราจะต้องให้ความสำคัญกับการจับสัตว์นะคะ ปกติแล้วนะคะ เกษตรกรทั่วไปก็จะจับสัตว์แค่ช่วงเช้ากับช่วงเย็นขณะที่รีดนมนะคะ ต่อไปนี้นะคะ เราก็อาจจะต้องมีมาตรการนะคะในการจับสัตว์ให้บ่อยขึ้นนะคะ แม่โคจะแสดงอาการเป็นสัตว์เมื่ออยู่ร่วมกันกับตัวอื่นในฝูงนะคะ แล้วก็จะแสดงพฤติกรรมเป็นสัตว์ในตอนกลางคืนค่ะข้อสุดท้ายนะคะ เราก็จะต้องมีการจัดกลุ่มแม่โคค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการจัดการในเรื่องของระบบสืบพันธุ์กับโภชนาการในฟาร์มค่ะ